อกสตรีมีแฟน แม่คุณจะไหนถึงอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อปันปาพายอย่างนี้มายวนเย้ายั่วยวนยี่มาอยู่กับพี่เธอนะแม่
สวัสดีครับ คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายครับ ตอนนี้งานหลวงปู่ปี 2566 เริ่มต้นเลยนะครับ งานก็น่าจะมีตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่ 6 ครับกุมภาพันธ์นี้ ยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวกันได้ครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปไหว้หลวงปู่ข้างในกัน
อกสตรีมีแฟน แม่คุณจะไหนถึงอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อปันปาพายอย่างนี้มายวนเย้ายั่วยวนยี่มาอยู่กับพี่เธอนะแม่มา
อันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านหมู่5หมู่6ใช่ไหมครับ ลิเก แต่ว่ากลุ่มแม่บ้านทุกหมู่ก็จะช่วยกันเหรอครับ อ๋อ อ๋อ ครับ โอเคนะครับ งานหลวงปู่ปีนี้นะครับ มีตั้งแต่วันที่2 กุมภาถึงวันที่ 6 กุมภาครับ แล้วก็อันนี้เป็นกลุ่มแม่บ้านของหมู่6ครับ กลุ่มแม่บ้านเขาก็จะมาช่วยๆกันครับ มาช่วยๆกันที่กองอำนวยการเนี่ย <laughs> ยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวครับ วันที่2 ถึง 6ครับ <laughs> จะเอาไปลงคลิปหน่อยหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะครับ
อกสตรีมีแฟน แม่คุณจะไหนถึงอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อปันปาพายอย่างนี้มายวนเย้ายั่วยวนยี่มาอยู่กับพี่เธอนะแม่มา
อันนี้ก็เป็นโบสถ์หลวงพ่อดวงดีนะครับ ก็จะถัดจากที่ไว้สักการะหลวงปู่เปียนเมื่อกี้นะครับ ก็เดินเข้าโบสถ์มาก็จะเป็นโบสถ์หลังเก่านะครับ ก็จะมีมาสักการะบูชาหลวงพ่อดวงดีครับ ที่เข้าเมื่อนบูรณะปรับปรุงขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้ก็สวยสวยดีครับ และข้างในก็จะคนน้อยหน่อยสงบหน่อย เมื่อกี้ข้างนอกคนเยอะครับ
อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณจะไหนถึงอุ่นอย่างนี้
พวกเราก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาสักการะบูชาหลวงปู่อีกครั้งนะครับก็คือว่างานหลวงปู่เปี้ยนเนี่ยเป็นงานประจำปีของคนจระเข้สัมพันธ์คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านจระเข้ครับหลวงปู่เปี้ยนเนี่ยทีเนี้ยงานหลวงปู่เนี่ยปีเนี้ยก็มีไล่คืนคืนนี้เพิ่งจะเป็นคืนแรกนะครับวันที่2แล้วก็มีไปถึงวันที่6ถ้าใครยังไงก็เชิญชวนมาบูชาหลวงปู่ครับแล้วก็มาเที่ยวงานมาซื้อกับข้าวซื้ออาหารกินกันเป็นชาวบ้านค่ายกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการอุดหนุนในชุมชนด้วยแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นแล้วแหละแต่ก็ยังต้องมีการป้องกันตัวอยู่และเราก็จะได้มาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าครับก็เป็นเรื่องที่ดีพวกเราครัว GU NERR ครับวันนี้พวกเราก็มาบูชาหลวงปู่ครับเดี๋ยวขอให้กิจการรุ่งเรืองยังไงใครมาเที่ยวจระเข้ยังไงไปกินข้าวที่ครัว GU NERR ได้ครับไงฝากร้านด้วยพวกเราครัว GU NERR ครับแล้วก็ฝากงานหลวงปู่เปียนด้วยครับยังไงก็เชิญชวนมาเที่ยวกันครับสวัสดีครับ
อกสตรีนี่แสนอุ่น แม่คุณจะไหนถึงอุ่นอย่างนี้ อกตึงตึงเนื้อปันตาละพายอย่างนี้นายวนเย้าอยู่ยวนยี่มาอยู่กับพี่เธอนะแม่มา อก แม่เอ๋ยช่างแฟนอ่อน ขอนอนขอหนุนเนื้ออ่อนหน่อยนะ